เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าไปยัง dungeon Biolab โดยก่อนที่จะเริ่ม quest ให้เพื่อนๆเตรียมเจลปี้มาทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดด้วยนะครับ โดยเริ่มต้นให้เราเดินทางไปที่เมืองไรท์เทาเซน โดยวิธีการไปที่เมืองไรท์เทาเซนให้เพื่อนๆเริ่มต้นที่เมืองพอนเทล่า จากนั้นเดินมาคุยกับ เอ บี ซี ตัวนี้ โดยจะมีค่าบริการอยู่ที่ สองหมื่น เซนี จากนั้นเลือกไปเมืองไรท์เทาเซน เมื่อเดินทางมาถึงเมืองไลท์เทาเซนแล้ว ให้เพื่อนๆเดินมาบริเวณทางขวาของ map จากนั้นคุยกับ เอ บี ซี Guard เพื่อเข้าไปยังเขตสลัม ต่อมาให้เดินมาคุยกับ เอ บี ซี Fishbone คุยกับเขาไปเรื่อยๆ จนเขาให้ quest เรามา คือเขาจะให้เราไปหาเจลปี้จำนวน ยี่สิบ เม็ดมาให้กับเขา เมื่อเราเต็มเจลปี้มาพร้อมแล้ว ให้คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเลือกข้อสอง เอาละ จากนั้นคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเลือกใช่ เมื่อคุยกับเขาจบ เขาจะพาเราว้าไปที่ห้องทดลอง ซึ่งในห้องทดลองเนี่ย มันจะเป็นเขาวงกต โดยเคล็ดลับที่จะพาเราผ่านเขาวงกตไปเนี่ย นั่นก็คือเราจะแบ่งวาร์ป โดยเราจะแบ่งวาร์ปทั้งสี่วาร์ปเป็นเหมือนนาฬิกา โดยด้านหน้าของตัวละครก็คือ สิบสองนาฬิกา และ สาม และ หก และ เก้า นะครับ โดยวิธีการดูตำแหน่งของเราให้พิมพ์ slash where ดูว่าตัวละครของเราอยู่ที่พิกัดไหน ซึ่งทางบอร์ดพอนเทล่าเขาก็ได้บอกเอาไว้แล้วนะครับ ว่าจะมีพิกัดที่ตัวละครของเราจะถูกส่งมาทั้งหมดสามพิกัดนะครับ ซึ่งถ้าใครได้พิกัดไหนก็ให้เราเดินทางตามตัวเลขที่เขาได้บอกไว้เลยนะครับ กรณีนี้ผมได้เป็น หกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทางที่ผมจะต้องเดินไปคือ สิบสอง สาม เก้า สิบสอง เก้า ก็ให้เราเดินเข้าวาร์ปไปเลยนะครับ สิบสอง สาม เก้า สิบสอง เก้า เท่านี้เราก็จะเข้ามาถึงห้องทดลองนะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่ม quest กันต่อเลยนะครับ เริ่มแรกให้เดินขึ้นไปคุยที่เตียง แล้วเลือกใต้เตียง แล้วเราจะได้โค้ดเป็น short stick มานะครับ จากนั้นให้เดินมาคุยกับโต๊ะ แล้วเลือกใต้โต๊ะ เราจะได้โค้ดคำว่า long stick มานะครับ จากนั้นกลับมาคุยที่เตียงอีกครั้ง ตรงนี้ให้เราใส่คำว่า long stick เว้นวรรคด้วยนะครับ จากนั้นให้เดินมาคุยกับแก้ว เลือกตรวจสอบกุนโท แล้วเราจะได้รับโค้ดเป็น Rusty Key จากนั้นเดินมาที่บริเวณโต๊ะแล้วคุยกับชั้นวางของ แล้วใส่โค้ดคำว่า Rusty Key แล้วเราจะได้รับโค้ดถัดมาคือ Green Key จากนั้นให้เราเดินมาคุยกับตู้ ตรงนี้ใส่คำว่า Green Key แล้วเราจะได้รับโค้ดเป็นคำว่า Polygon ต่อมาเดินมาคุยกับกองเอกสารที่อยู่บนพื้น เลือกค้นหาไฟล์ จากนั้นให้เราเดินมาคุยกับลิ้นชัก แล้วใส่คำว่า Red Key ต่อมาเดินมาคุยกับรูปภาพบนกำแพง เลือกดูข้างหลังภาพ จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า Jackknife โดยไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ แล้วเราจะได้รับรหัสเป็นตัวเลขทั้งหมด เก้า ตัวมานะครับ ให้เราจำเอาไว้หรือถ่ายรูปเก็บไว้ดูก็ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องนำตัวเลขเหล่านี้ไปใช้งานนะครับ ต่อมาให้เราเดินมาคุยกับกล่อง แล้วเลือกใช้ขวาน จากนั้นเดินมาคุยกับถังไม้ แล้วให้เราพิมพ์คำว่า X ลงไป จากนั้นคุยกับถังไม้อีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาจะให้เราใส่ตัวเลขที่เราได้รับมาทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ ก็ให้ใส่ลงไปได้เลย ใส่ไปทีละตัวนะครับ ต่อมาเดินมาคุยกับเครื่องจักร จากนั้นใส่คำว่า Yellow Key จากนั้นเดินมาคุยกับหลอดไฟ เลือกทุบหลอดไฟ จากนั้นเดินมาคุยกับหลอดทดลอง แล้วใส่คำว่า Black Key ต่อมาให้เราเดินมาคุยกับกล่องไม้ที่อยู่ปลายเตียง จะมีให้เราตอบ สาม ข้อ ให้เราเลือกตอบทีละข้อนะครับ โดยข้อแรกให้เราใส่คำว่า โอวาว ข้อที่สองให้ใส่คำว่า คิ้ว และข้อที่สามให้ใส่คำว่า Polygon เมื่อตอบคำถามครบสามข้อแล้ว ให้เราคุยกับกล่องอีกครั้งนะครับ แล้วเราจะได้รับไอเทม Laboratory Permit ที่เอาไว้ใช้ผ่านเข้าไปยัง Biolab นะครับ ต่อมาให้เดินมาคุยกับหลอดทดลอง แล้วให้พิมพ์คำว่า Laboratory Permit แล้วเลือกลงไปชั้นล่าง แล้วเดินตามท่อไปยังสุดทาง เราจะถูกส่งมายังสลัมอีกครั้งนะครับ เท่านี้ก็จะเป็นอันจบ quest ในการผ่านเข้าไปยัง Biolab แล้วนะครับ และวิธีเดินทางเข้าไปยัง dungeon Biolab ก็ง่ายๆเลยครับ หลังจากที่เราออกมาจากท่อแล้ว ให้เราคุยกับท่อ จากนั้นเลือก Enter แล้วเดินตรงไปยังสุดทาง เพียงเท่านี้เราก็จะมาถึง dungeon Biolab ชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ